ขอสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปติดตั้ง Solarcell แบบ UFO นะครับ เนี่ยครับแสดงการชาร์จอยู่นะครับ ในส่วนของ เอ่อสิ่งที่ให้มานะครับก็คือ น็อตตรงนี้นะครับ ยาวๆนะครับ เราแกะออกมานะครับ ปึ๊บนะครับมีสามตัว เราก็จะนำตัวนี้ ไปสวมกับหัวเสานะครับ พี วี ซี ไม้หรือเหล็กนะครับแล้วก็ ใช้ตรงนี้หมุนน็อตเข้าไป หมุนน็อตเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะแน่นแล้วก็ ขุดหลุมแล้วก็ตั้งเสานะครับ เราไปดูว่า เราจะใช้เสาอะไรแล้วก็ ขุดหลุมยังไงนะครับไปชมกันได้เลยครับ อันนี้เสานะครับ เสานี้เราจะใช้ไม้ยูคานะครับ ในการติดตั้งนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นหลุม ที่เราจะฝังนะครับ ขุดมาแล้วนะครับ ในส่วนของ UFO นะครับ เราจะลองสวมดูนะครับ อ่าเราจะลองสวมดูนะครับ ปุ๊บ มันหลวมนะครับเราต้องใช้ผ้าหรือใช้อะไรในการ ซับนะครับให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ยกเสานี้ขึ้นตั้งนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรานำ UFO นะครับ มาสวมที่ ไม้ยูคาลิปตัสนะครับแล้วก็ ตึงน็อตนะครับ นี่ครับ ตึงน็อตสามทางนะครับ ให้มันแน่นนะครับ นี่ครับ สามทางนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเคมันแน่นเรียบร้อยครับ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเอาเสาตั้งขึ้นนะครับ โอเคครับ เราก็เอาเสาลงหลุมนะครับ
เดี๋ยวคน
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเนี่ยครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เสา UFO ของเรา
มันลงแห้งได้ดอกมัน
นี่ครับ เอ่อต้องให้ อย่างนี้เดี๋ยวครับขอหมุน เออต้องหมุนอย่างนี้ครับเพราะมันจะได้ไปทางนู้นด้วยหนึ่งสองโอเค โอเคอย่างนี้ดีกว่าครับ
ผมเลย
เดี๋ยวเราก็จะถม ลงนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับเราฝังเสาไปแล้วเราก็ต้องถมดินนะครับ ก็ต้องหา เสียมหรืออะไรมาสับ ให้มันแน่นนะครับ เลยแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับไฟ UFO นะครับห้าร้อยวัตต์ เดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนนะครับว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ